พี่ออนเอาข้าวไปโปรย ลูกไก่ก็มากินข้าวกัน ลูกไก่ตรงนี้ตัวใหญ่แล้ว มันมีไอตัวชุด ทางนู้นตัวสีขาวนู้นลูกตัวนิดเดียว หม้อข้าวแห้งคากลางหม้อน้ำแช่ไว้นิ่มแล้ว นะลูกไก่ตัวสีขาวมีหัวกลมๆอยู่ข้างบนกลมๆสองอัน ดูแล้วขำดีอะ ลูกน้อยตัวสีขาวนั้นน่ะ น้องฝ้ายไปดูไก่กินข้าว ไอตัวสีขาวไม่ยอมเดินมาทางนี้ พอแล้ว